慢一点东西。
อืม
这个打拳啊，是要慢啊，要慢一点，你的气呀，也要徐徐的吐出去。
อืม นี่เป็นการสาธิต การรำไทเก๊กหรือไทจีเฉียน แบบ ผสมผสานกลมกลืน ไม่ต้องกำหนด องศาหรือว่าท่าทางซ้ายขวาจนเกินไป แต่เน้นความยืดหยุ่นการผ่อนปรนแล้วก็ ท่วงท่าที่เชื่อมโยงจากปลายเท้าถึงปลายมือ ไปพร้อมๆกัน เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งถ่อมตัวมากว่าเป็นแค่ลูกศิษย์ของพระจีนรูปหนึ่งที่เคยมาสอน ที่จงเจิ้นจีเนียนถังนี้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะ ปัจจุบันท่านก็ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ นานๆมาเอากำลังกายทีโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ท่านก็มีเมตตากรุณา รำสาธิตให้กับเราชม แล้วก็ขอบันทึกไว้เป็นคลิปวิดีโอเพื่อเอาไปลง YouTube ให้ท่านทั้งหลายได้ชมฟรี โดยไม่ต้องมาถึงเมืองไทเป ประเทศไต้หวันนะ ที่ตรงนี้เป็นแหล่งชุมนุมจอมยุทธ ออกกำลังกายตอนเช้าสอนฟรี มีจิตอาสา เราสามารถมาเรียนรู้มาสอบถาม ท่านก็ มีน้ำใจสละเวลาให้กับเราได้เต็มที่นะ ดูท่าทางนะที่ ท่านโยกย้ายส่าย ตัวใช้เอวเป็นตัวขับเคลื่อนนะ โยกย่อ ยืด หยุ่น ยืน โยงกันทุกขบวนท่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลยนะ นะจบขบวนท่านะก็สรุปได้นะ ท่าทางเหล่านี้เป็นท่าที่ ปกติเราก็ฝึกมาเหมือนกันแต่ว่า ต้องยืดให้ครบให้ท่าตามแบบที่สอนกันในเมืองไทยนะ แต่มาถึงไต้หวันแล้วนี่เขาเรียกว่าเป็น ขบวนท่า เอ่อ เรียกว่าอะไร สูงสุดไร้ขบวนท่าอะไรประมาณนั้นนะ นะเห็นไหมเห็นไหมนี่ก็คือร้อยแปดท่าที่เราเคย ร่ำเรียนเคยฝึกมาแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเห็นท่าชัดเจนแต่ เชื่อมโยง เหมือนน้ำ ไหลต่อเนื่องกันนะนี่เป็นท่าเก็บขบวนท่าละนะนี่เป็นอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่ ชุดใหญ่แล้วก็เวลาก่อนเก็บก่อนเก็บนี่ โซกงเนี่ยตอนเก็บพลังเนี่ยนะท่านก็ทำท่าให้เราดูซึ่ง วันนี้เราโชคดีมากเลยที่เราได้มาเห็นท่าน นะบนตึก จงเจิ้นจีเนียนถัง